ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในแลงของวันที่ 13 เนาะ ก็มื้อนี้ก็ถือโอกาสยามค่ำยามแลงก็มาลงคลิปสรุปโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องได้ลงทุนเนาะ ก็ยุ่งครับพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าบ่แม่นอยู่จุดเก่า ย้ายจุด ก็บ่ค่อยได้มีเวลาได้ลงคลิปลงหยัง เพราะว่าเพิ่นย้ายให้ไปอยู่หน้าด่านครับ มันก็ค่อนข้างสิเวลาน้อย ก็เลยถือโอกาสเข้ามาต่อทางในป้อมอื่น ก็เลยถือโอกาสได้มาเฮ็ดคลิป อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะพี่น้อง ก็คือว่าล่ะ หน้าที่การงานเนาะ มันก็เลือกบ่ได้พี่น้อง เฮาก็พยายามปลีกเวลาหาเวลา มันก็มีช่วงเวลานั่นคือก็ได้จังหวะ ก็หาจังหวะก็ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าคันสิอยู่หน้าด่านมันก็บ่สะดวกเนาะพี่น้อง ก็มันบ่แม่นอยู่หม่องเก่า อยู่ป้อมใหม่ เพิ่นย้ายมาให้อยู่หน้าด่าน มันก็บ่ค่อยมีเวลาปานใด แต่ว่าก็พยายามหาเวลาว่างให้พี่น้องคือเก่าครับ ก็สิมาเว้าเรื่องอะไร อิหยังล่ะว่าสิเว้า อัน หวยบ่น่าลงทุนเนาะพี่น้อง หวยบ่น่าลงทุนนี่ก็บ่ทันได้ คลิปเจ้าของบ่ทันได้เสนอให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง ไปลงแต่คลิปช่องอื่นๆ เนาะพี่น้อง อันตามที่เคยเฮ็ดมา 5 งวด 6 งวด เอาอยู่อยู่พี่น้อง บ่มาก็คือบ่มาเด้พี่น้อง แต่เจ้าของเองเฮ็ดแล้ว ก็เคยลื่นสูตร เคยว่ามันแม่นบ่ แม่นบ่ เบิ่งหลายงวดแล้วพี่น้อง บ่มาก็คือบ่มาเลย ส่วนมากสิบน บนนี่ทุกหลักเลยครับ บนนี่ทุกหลักเอาอยู่ เคยลั่นเจ้าของคือกันเฮ็ดได้ มันแม่นบ่ มันสิแม่นบ่ ว่าซั่น ไปซื้อก็บ่มีอีหลีพี่น้อง มันก็เลยเปลืองไปโดยปริยาย ก็เลยว่า เลยมั่นใจ ค่อนข้างสิมั่นใจคัก ถ้ามีเลขซุมนี้บ่ต้องไปซื้อ หรือมันสิพลาดงวดนี้บ่พี่น้อง ห้าหกงวดเลยเด้ บ่แม่นว่าเฮ็ดเที่ยวๆ เด้ เฮ็ดเบิ่งแล้ว เห็นแต่ผู้นั้นผู้นี้ว่า เลขบ่น่าลงทุน เขาเจ้ายังเอาอยู่บ่อยู่ อันนี้อยู่ตลอด หกงวดแล้วครับ จนคนข้างเคียงว่า โอ้ เอาอยู่อีหลี จนเขาเจ้าก็มาขอ แต่ว่าเลขล่างนี่ บางเทื่อก็อยู่ทั้งหมด บางเทื่อก็แฉลบมา มันมีแฉลบมานี่ประมาณงวดที่มันออก 32 พี่น้อง แต่ว่าบนนี่ดับสนิทเลย ก็มาร่วมให้เป็นคลิปเดียวเลยพี่น้อง หวยบ่น่าลงทุน เดี๋ยวสิเขียนไว้ให้ในเป็นคลิปเดียว แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง คันผู้ใดบ่เชื่อ บ่ทันได้เห็น ก็เอาไว้เบิ่งก่อนพี่น้อง แคปหน้าจอเขียนไว้ ไว้ถ้าเบิ่ง เอาอยู่หรือบ่อยู่ ถ้ามันอยู่ งวดหน้าก็จั่งเอาใหม่ก็ได้ครับ เพราะว่าโตแอดเองนี่เฮ็ดเบิ่งแล้ว เอาอยู่ หรือมันสิพลาดงวดนี้บ่พี่น้อง ก็บ่แน่ เอา มานำเสนองวดนี้ เพิ่งลงคลิปให้รับรู้รับทราบ มีงวดนี้ล่ะ เอา สิเขียนเลขก่อน ขออนุญาตเขียนเลขแป๊บเนาะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง อาจได้ยามมื้อคืน ก็บ่เป็นหยังหรอกว่า กับมื้อเช้าก็ไปเข้ายามเว็นก็ลงคลิปบ่ได้พี่น้อง มันวุ่นวาย บ่มีเวลาเนาะพี่น้อง ก็เข้ามาทางในก็สิมีเวลาแหน่ จัก 2 ชั่วโมงได้อยู่ เดี๋ยวขอเขียนตัวเลขจักแป๊บ ค่อนข้างสิมั่นใจอยู่พี่น้องงวดนี้ มันสิเป็นคือความเราคิดบ่ มันสิเป็นคือความเราคิดบ่ ไปเลือกซื้อเลือก เล่นเอาเด้อพี่น้องตัดสินใจเอา เพราะพื้นเลขสูตรเลข คำนวณนี่ ถ้าบ่มีไผกวน แล้วก็บ่มีไผนั่น เข้าตลอดครับ บ่มีไผสวนกระแสนี่เข้าอยู่ตลอด เอาเดี๋ยว สิพาไปเบิ่ง ตัวเลขกันเนาะครับ ครับนี่ล่ะสิพามา สรุปโค้งสุดท้าย ให้เบิ่งเขียนสดๆ แล้วก็สิมาอธิบายเรื่อง เลขในตาราง อันใดมีบ่มี ย้านมันหลุดพี่น้อง เลขปกติมันสิมีจั่งซี้เดี๋ยวสิบ่ตีตารางนะพี่น้องมันสิเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งตัวเก่าจักหน่อยเดี๋ยวมันสิ แป๊บหนึ่ง เนี่ย เบิ่งตัวเก่าโลดก็ได้พี่น้อง ข้านเขียนใหม่ มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง โอ้สถานที่อยากแคบพี่น้อง เนาะสิให้เบิ่งจั่งซี้เนาะ เลขในตารางเนี่ย ปกติ มันบ่มีหนึ่ง บ่แม่นว่าหนึ่งสิมาบ่ได้เดะพี่น้อง บ่แม่นหนึ่งสิมาบ่ได้เดะ มาได้ครับ มันสิมีเลขอยู่หกเจ็ดตัวแต่ว่าก็เลย ตัดออก เพราะว่า บัดนี้ สิมาจับหลักนี่ละ อธิบายให้ฟังก่อน บัดนี้มัน ซึ่งมันมาเกี่ยวกับความฝันแหน่ บัดนี้ สิเอาเด็ดๆให้โลดเนาะพี่น้องเนาะ ถือก็ถือบ่ถือก็บ่ถือเท่านั้นพี่น้อง มื้อนี้สิจับแม่นบ่ปากกาก็บ่ค่อยออก เอาหางแรกก็คือ หลักห้าเนาะพี่น้อง ก็สิมี5 58 59บัดนี้ เล่นบนรถพี่น้อง บัดนี้ มาคิดว่าบัดนี้ ฝันเห็นเด็กน้อยพี่น้อง เลขมันมีตัวเด่นเนาะ ตัววิ่งบ่แม่นตัวเด่น วิ่ง วิ่งเฮาก็คือ วิ่ง5วิ่ง6ก็คิดว่ามันสิเข้าตัววิ่งแต่ว่า เลขตัวประกบเนี่ย ย้าน มันไปประกบกับตัวที่ตัดออกไปแต่ว่าบ่แม่นตัวดับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเลขบ่น่าลงทุนมันสิอยู่นี่ เดี๋ยวจะเขียนให้เลยก็ได้ เลขไม่น่าลงทุนเนาะมันสิ นี่ล่ะพี่น้องเลขบ่น่าลงทุน เอาอยู่ซุงวด บน จะเป็นหยังเนาะพี่น้องมุนอุ้ยปุ้ยอดสมอดสาเบิ่งเอาพี่น้อง บัดนี้ ที่อยากมาแปล มันสิเป็นจั่งซี้หลักหก เพราะว่าคิดว่าสิเป็นลางพู้นเดะพี่น้อง มันสิเป็นไปได้บ่ เอาจักสองหาง เอา5 52แล้วก็เป็น51พี่น้อง61แค่นั้นล่ะ แต่เก่ามันมือบอนตัดออก มันสิออก ลงทุนเบิดเลยพี่น้อง สามตัวบ่ยกมันมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมัน บ่ใครเข้าดอก สองตัวก็มาให้มันเข้าเนาะ มีแค่นี้พี่น้อง ให้ลงทุนไว้เลยนี่ แต่ว่าตัวนี้ คือมักแห้งๆพี่น้อง เนี่ย พี่น้องมักนำบ่ มีแค่นี้ล่ะ ที่มานำเสนอพ่อแม่พี่น้อง โค้งสุดท้ายของมื้อนี้ ให้ไปลงทุนไว้ ถ้าผู้ใดมักวิ่งก็คิดว่า คือสิบ่พลาดดอกเนาะพี่น้องเนาะ ให้ซื้อไว้โลด เอาสิจับสามตัวให้จักหางเนาะพี่น้อง หามันมาตัวนี้ หามันมาตัวนี้ก็เลย เห็นเป็นสี่โลดพี่น้อง หลักห้าเป็น มันต้องออกเก้าเนาะพี่น้องเอา951เนาะพี่น้อง เก้า มักเก้าหลักร้อย เอา มาที่เขียนหกหรือเลขห้าเนาะพี่น้องเอา เนี่ยชัดบ่พี่น้อง มันสิออกอยู่นี่นะพี่น้องถ้ามันออกสองตัวกลับไปกลับมามันก็สิถือเลข ซุมที่เฮาวางไว้พี่น้อง เพราะว่าฝันเห็นแต่เด็กน้อย น้ำผู้ชายนี่ก็น้ำห้าน้ำหกอยู่แล้วพี่น้อง คิดว่า มันสิออกตัวเฮาตัดทิ่มนี่ แล้วก็คันติดตรงนี้บ่ต้องไปเล่นพี่น้อง ลองเบิ่งจักงวด เอา มาถึงถ่ายคลิปแล้ว แคปเอาพ่อแม่พี่น้อง มักนำบ่เลขไม่น่าลงทุน สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้อง FC แฟนช่อง ร่ำๆรวยๆถูกหวย หมดหนี้หมดสิน สุผู้สุคน รวยๆปังๆครับสวัสดีครับ